หน้ากาก GQ White นะครับ โฆษณาของเขาเนี่ยเต็ม Facebook ของผมเลยนะครับ วันนี้เรามารีวิว แล้วก็ดูกันว่าหน้าตาของมันแล้วก็วิธีการใช้งานของมันเป็นยังไงบ้างครับ เราไปเริ่มดูกันเลยนะครับผม Let's go What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายกันไหม ก่อนอื่นนะครับ เรามาอ่านสรรพคุณหน้าซองของมันนะฮะ ซองก็จะเป็นแบบนี้นะ สีขาว GQ White นะครับ Liquid Repellent Reusable Mask นะครับ คุณสมบัติของมันนะครับ สามารถซักได้ สามสิบ บวกครั้งนะครับผม ผ้าชั้นในนะครับจะเป็นเส้นใย perma นะครับ ป้องกันแบคทีเรียนะครับผม ส่วนหน้ากากชั้นนอกนะครับจะเป็นผ้าสะท้อนหยดน้ำนะ ก็ลองดูนะฮะว่าดีไซน์ของมันเป็นยังไงนะครับ แกะเลยนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อยู่หลังซองนะ เห็นโฆษณาเนี่ยทุกวันเลยนะครับผม แล้วพอดีพี่ชายของแฟนผมเนี่ยเขาส่งมาให้ลองใช้ดูนะครับผมก็เอามารีวิวให้ทุกคนดูเลยนะครับ หน้ากากก็ออกมาแล้วนะ ดีไซน์ก็ออกจากซองก็แปลกๆนะครับ ใส่ยังไงเนี่ย หน้ากากผ้าของ GQ White นะครับผม เป็นหน้ากากสีขาวนะครับ ผ้าสีขาวทั้งข้างนอก และก็ข้างในครับด้านในนะครับ มีสกรีน GQ อยู่บริเวณด้านขวาของหน้ากากนะครับ และเราก็จะได้สายยาวๆนะครับ สีดำเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นสายเอาไว้คล้องคอแบบนี้นะครับ ตอนที่เราไม่ใส่เนี่ยเราก็คล้องคอแบบนี้ได้นะครับ และบริเวณบนสันจมูกเนี่ยเราสามารถบีบนะครับ มีตัวสามารถล็อกองศาของจมูกเราได้นะครับ แบบนี้เลยดีมากนะครับ และเชือกด้านหลังเนี่ยมีตัวปรับนะครับ ความยาวของสายคล้องคอเรานะครับ ขั้นตอนในการใส่นะครับ เราก็ปรับสายก่อน แล้วก็ใส่ไปที่คอนะ จากนั้น แล้วก็หยิบล้วงเอาทำหูนะสองข้างแบบนี้นะครับ ใส่หน้ากากเลย เนี่ยฮะ แบบนี้ แล้วเราก็ดึงเชือกลงมาข้างๆแบบนี้ อือฮึหน้ากากค่อนข้างจะเบานะครับ เบาบางนะ หายใจสะดวกมากๆนะครับ ดึงตรงใต้หูเชือกตรงนี้ให้มันตึงนะครับ แล้วก็บีบตรงสันจมูกนะครับ หายใจแล้วผ้านี้ดูดตามจมูกเลยนะครับ รับอากาศเข้าได้ดีนะครับ และตรงสายร้อยเชือกตรงนี้จะมีแบรนด์ GQ อยู่ตรงนี้อีกอันนึงนะฮะ ดู smart ทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับคนที่หาหน้ากากผ้าดีไซน์ดีๆนะครับ มาใส่แบบนี้เลย สีขาวสวยมาก แล้วพอเราไม่ใช้งานใช่ไหม เราก็ถอดหูออกมา บางคนอาจจะมีปัญหา เฮ้ย ถอดหน้ากากเราเอาไปไว้ที่ไหนบนโต๊ะสะอาดหรือเปล่า ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับ แค่บีบเข้ามาแล้วก็พลิกด้านข้างแบบนี้นะฮะ เก็บไว้แบบนี้เลย แล้วก็ทำงานต่อ พิมพ์คอมเขียนสมุด แล้วพอ เฮ้ย ต้องออกไปข้างนอก หรือว่าต้องเจอคนเงี้ย เราก็ดึง อย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิม จับบนจับล่าง ส่วนการทดสอบละอองน้ำผมว่าทางแบรนด์เขาได้ทำหมดแล้วนะครับ ผม จะมาพูดในมุมมองของการใช้งานฮะก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็ดู smart ทีเดียวเขาออกแบบหน้ากากได้ shape ดีมากครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหน้ากาก GQ White นะครับผม วันนี้ก็มารีวิวหน้ากากผ้าสั้นๆนะครับของ GQ White นะครับบอกว่าทุกคนจะได้ไอเดียแล้วก็ข้อมูลสินค้าไปนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปสั่งซื้อก็ไปสั่งซื้อได้ที่แบรนด์ของเขาเลยนะครับ ไลน์ at at GQ Apparel นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ข้างล่างนี้เลยนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งมาให้ด้วยนะครับ ปิ๊งปิ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับ sneaker streetwear แล้วก็ไลฟ์สไตล์อื่นๆนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Peace out.